สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากินผัดไทยเสวยนะคะ เป็นผัดไทยเฉยๆไม่ใส่กุ้งนะคะ ที่ร้านผัดไทยเสวยตรงกาดหลวงแอร์พอร์ตเซ็นทรัลแอร์พอร์ต ก็ ทีเนี้ยเขาก็ปรุงมาละดูสีนะคะ ให้ดูสีผัดไทยก่อนก็คือเป็นสีที่ปรุงแล้ว แต่เรากลัวว่ารสจะไม่ได้แล้วเราขี้เกียจเดินไกล แล้วก็เอาเครื่องปรุงใส่ข้างๆก็คือน้ำตาลพริกแล้วก็น้ำปลานะคะ แต่ว่าถ้าถั่วคั่วเนี่ยถั่วลิสงคั่วกับมะนาวนี่เขาใส่มาให้แล้วนะ ก็ดูควันนะคะ เห็นไหมคะว่าร้อนมากก็คือเขาจะผัดให้เราใหม่ๆเลย อันนี้ร้อนเลยนะคะ ผัดใหม่ๆ อันนี้เป็นเส้นจันทร์นะ ผัดไทยเส้นจันทร์นะคะ อุดมไปด้วยความร้อน แล้วผักเราเติมเองได้นะคะ จริงๆเขามีอีกหลายเมนูนะร้านนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันหน้าว่าจะลองดูหอยคกนะคะ หอยคกเขาก็มีนะ เดี๋ยวจะลองชิมแบบ ยังไม่ยังไม่ได้ปรุงอะไร จริงๆไม่ปรุงเขาก็ทำอร่อยแล้วนะคะ แต่ว่า อาจถ้าติดหวานอ่ะ อาจจะต้องใส่หวานเพิ่ม รสเผ็ดมันมีอยู่ละ ก็มะนาวเขาก็มีให้นะ แต่อิมว่าเขาก็ทำเปรี้ยวๆแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าร้านอิ่มนะคะ สวัสดีค่ะ